กราบสวัสดีครับ แฟนคลับแฟนช่อง FC พ่อใจดีนะครับเนาะเอาพ่อ มื้อนี้พ่อใจดีกับสิพามานำตามต่อ แนวทางของเลขล็อกคนชุมแพเนาะพี่น้องเนาะเลขล็อกคนชุมแพงวดที่แล้ววิ่งบน3กับ9พี่น้องแต่จับคู่หลุดนะพี่น้องนะแต่ก็มีโอกาสได้นำเสนออีกเพราะว่าวิ่งเก้าเข่า ล่างเนาะครับเนาะพี่น้องก็เลยเอามาให้พี่น้องติดตามอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะถ้าผู้ใดวิ่งกับว่าเข่าจับคู่กับว่าเข่าก็คือว่าหันไปทำฟอร์มใหม่เนาะพี่น้องเนาะจังค่อยเด็กเอามาลงพี่น้องเอาความเชื่อถือและมั่นใจให้พี่น้องนะครับมาเบิ่งมาแย่งกันอันนี้เลขล็อกคนชุมแพอ่ะครับผมวันที่16มิถุนายนนะครับเนาะบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับ16มิถุนายนนะครับ2566เอาจัดไปพี่น้อง นะครับเลขล็อก คนชุมแพ ครับผม คนชุมแพเลขล็อกคนชุมแพพี่น้องครับผม วิ่งบนอะไรวิ่งล่างอะไรเนาะเอาวิ่งรวมกันเลยวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่าง วิ่งบน วิ่งล่าง มีอย่างแน่ล่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกัน4กับ5พี่น้องของเรา4กับ5เอา พี่น้องครับผมนี่แหละครับแนวทางของเลขล็อกคนชุมแพพี่น้องนี่ครับ เลขล็อกคนชุมแพงวดที่แล้วเนาะวิ่งบนล่าง3 9 3กับ9พี่น้องเข้าไปที่9เลข ติด1689นะครับลุดพี่น้องทั้ง4ตัวเลยครับผมจับคู่ให้31 34 36 39พี่น้อง นะครับ91 94 96 98พี่น้อง นะครับเลข3ตัวแล้วให้536 591พี่น้องก็ถือว่าลุดพี่น้องเขาเม็ดเดียวก็แสดงว่าได้ไปต่อเพราะว่าเลขเขาถ้าเลขบ่เขาให้ไปทำฟอร์มใหม่ จังค่อยเอามานำเสนอใหม่พี่น้องนะครับถ้าเลขวิ่งบ่เขาจับคู่บ่เขาจักสินำไปเสนอพี่เสนอน้องเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับมันบ่มีความหมายเลยนะครับ เพราะว่า ผู้ใดเข้าตัวนึงก็สร้างบนก็ได้ล่างก็ได้ จังนำเสนอพี่เสนอน้องนะครับมันค่อยมีมาตรฐานบ่แม่นบ่เข้าแต่ก็นำเสนอกันอยู่เรื่อยหลายก็จักสิเบิ่งไปเฮ็ดหยังผู้เบิ่งก็จักสิเบิ่งเฮ็ดหยัง ผู้เอามาลงก็จักสิลงเฮ็ดอีหยัง นะครับมันบ่มีความหมายเลยนะครับถ้าเข้าตัวนึงจังซี่เพิ่นเขายังมีกำลังใจจักหน่อยเพราะว่าเอามาให้ FC ได้เบิ่ง หามีแฟนคลับ มีแฟนถึกตาต้องใจติดตามนะครับเนาะแต่ละเซียนแต่ละสำนักเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับอันนี้คือแนวทางของเลขล็อกคนชุมแพเนาะครับผมเอามาเบิ่งแล้วจับคู่จับคิงให้พี่น้องจับคู่จับคิงแล้วมีหยังแน่เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับผมอาจจะไปเบิ่งไปชมกันการจับคู่จับคิงของเรามันสิมีหยังให้พี่ให้น้องแน่ครับผมเอามา พี่น้องครับนี่แหละครับ การที่ สิเอาหยังมานำเสนอพี่น้องเนาะครับเนาะเราก็ต้องมีความมั่นใจแน่นะครับเอามาให้พี่ให้น้องบ่แม่นเอามาสุรุ่ยสุร่ายบ่แม่นเอามามั่วนะครับ มันบ่มีมาตรฐานเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องจับคู่พี่น้องจับคู่มีหยังแน่พี่น้องเอา มาเบิ่งของเซียน เลขล็อกคนชุมแพเนาะ 4พี่น้อง 6 4 7พี่น้อง 4 8พี่น้อง 4 9นี่ครับผม แนวทาง นะครับคนชุมแพนะครับเนาะ พี่น้องคนชุมแพได้กล่าวไว้นะครับเนาะอ่ะชุดรองนะพี่น้องอันนี้ชุดเด่นอันนี้ชุดรองชุดรองบัดนี้5 4พี่น้อง อันนี้ชุดรองนะพี่น้องเด้อชุดรอง5 4นะครับ5 6นะครับ5 7นะพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันเนาะพี่น้องนะผู้ใดมักผู้ใดเอาผู้ใดเป็น FC ในช่องนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสิจัดเด้อ บ่ว่ากันพี่น้องนะครับ มักผู้ใด ชอบผู้ใดสำนักใดก็พี่น้องก็เก็บไว้ในใจ ยามลงคลิปไปแล้วก็พี่น้องก็เบิ่ง สำนักที่ชอบนะครับเนาะ แต่ละสำนักให้บ่คือกันพี่น้องหลายอย่างหลายแนวกันสินำเอาซื้อบ่ไหวลอตเตอรี่ก็ได้ นะครับ มันก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องนะครับนี่แหละครับ แนวทางของเลขล็อกคนชุมแพนะครับ ให้4กับ5ได้พี่น้องได้บนล่างพี่น้องนะครับ แล้ววันนี้เพิ่นจัด3ตัวให้พ่อเรียบร้อยคือเก้าพี่น้องนะครับ หลุดเข่าบ่ว่ากันพี่น้อง3ตัว ของเล่าให้หยังแน่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เลขเล่าให้ คือสิให้เม็ดเดียวแขนแขนนะพี่น้องนะเม็ดเดียวแขนแขนเลย เม็ดเดียวแขนแขนเนาะ เม็ดเดียวแค่นๆพี่น้องนะ9 5 7 9 5 7พี่น้อง นี่แหละครับแนวทางของ คนชุมแพนะครับเนาะนี่พี่น้องจับตาเบิ้งพี่น้องจับตาเบิ้งไปพร้อมๆกัน นะครับ จับตาเบิ้งไปพร้อมๆกันพี่น้องแต่ว่างวดนี้ มีแววๆมา มีเสี้ยนไห่เฉพาะ3ตัวล้วนๆนะครับ ไม่เกิน5คู่3ตัวล้วนๆเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนเลข3ตัวพี่น้องเลข3ตัว5คู่ไม่มีพลาดนะครับอันนี้มันเป็นเส้น3ตัว เงืดคือกันเส้น3ตัวเฮ็ด2ตัวว่าได้พี่น้อง นะครับเส้น3ตัวเฮ็ด2ตัวว่าได้ เพิ่นว่าเอาหลักแสน หลักหน่วยกับหลักแสน มา กับล่างมาจับใส่กันพี่น้องมาบวกลบคูณหาร เอามาชนกันจังมาเป็นตัวเด่นพี่น้อง เลข3ตัวเดี๋ยวผมสิ เอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้เบิ่งครับผมเอาอันนี้เฮามาเบิ่งของเลขล็อกคนชุมแพก่อนพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องอ่ะเบิ่งน้ำกัน เลขล็อกคนชุมแพมีหยังแน่พี่น้องเลขล็อกคนชุมแพ นะครับเลขงวดวันที่16มิถุนายน2566เลขล็อกคนชุมแพวิ่งบนล่างนะครับเนาะ4กับ5พี่น้อง จับคู่ให้46 47 48และก็49พี่น้อง54 56 57 59พี่น้อง จับคู่ให้3ตัวเม็ดเดียวแค่นๆพี่น้อง9 5 7พี่น้อง9 5 7ได้พี่น้องนะเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องเอาอันนี้มันเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องคนชุมแพก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยได้ครับเด้อเอา สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกะบ่มีหยังมากมายพี่น้องบ่มีหยังฝากพี่ตอนน้องครับผมมีแต่ความโชคดีโชคหมานครับผมผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับเด้อร่ำรวยร่ำรวยทั่วไทยทั่วโลกครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม